สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่กับเราวิวเล Channel นะครับ วันนี้ก็มีข่าวสำหรับแฟรงกี้ เดอยองนะครับ ล่าสุดแฟรงกี้ เดอยอง ปฏิเสธข้อเสนอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนื่องจากจำนวนเงินที่ได้รับไม่น่าพอใจตามรายงานจากสื่อเนเธอร์แลนด์ กองกลางชาวเนเธอร์แลนด์เป็นที่ต้องการของเอริกเทนฮากกุนซือปีศาจแดง ซึ่งพยายามให้สโมสรดำเนินการเจรจา ดึงตัวมาเล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ด แต่เวลาที่ผ่านมาหลายเดือนคงไม่มีข้อสรุป ล่าสุดเทเลกราฟสื่อเนเธอร์แลนด์รายงานว่าข้อสัญญาส่วนตัวที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปให้กองกลางวัย ยี่สิบห้า ปีกำหนดเวลาหมดอายุแล้ว ทางนักเตะมีการตอบสนองจำนวนเงินที่น้อยกว่าต้องการ มาเฟล ฟานเดอร์คาน นักข่าวเทเลกราฟระบุผ่านแคสตอนนี้การเจรจากลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง พวกเขาจะต้องคิดหาแนวทางใหม่เพื่อเติมเต็มส่วนการเงินของนักเตะ เรื่องดังกล่าวทำให้สถานการณ์ของปีศาจแดงกับเดอยองห่างไกลไปมากกว่าเดิม โดยช่วงที่ผ่านมาเชลซีพร้อมเจรจาดึงแข้งวัย ยี่สิบห้า ปีไปครอง ซึ่งทางบาร์ซ่ายังคงไม่ปิดประตูขายนักเตะออกจากทีม หากได้ราคาตามที่ต้องการ อย่างไรก็ตามสื่อเนเธอร์แลนด์มั่นใจว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่ลดละความพยายาม และพร้อมจะปรับปรุงข้อเสนอเพื่อดึงกองกลางรายนี้มาร่วมทีมให้ได้ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ